แสงตะวันสุดท้ายลับขอบฟ้า ป่าใหญ่ทอดยาวเป็นสีดำทะมึน มีเพียงเสียงจักจั่นและมริดริงเรไรที่ส่งเสียงระงม ทิน พรานหนุ่มผู้มีฝีมือฉกาจแต่ยังไม่เคยได้เจอกับของแปลกประหลาดในป่านี้ เขาเดินมาทั้งวันจนเหนื่อยอ่อน ตั้งใจว่าจะหาที่พักค้างคืน ก่อนจะออกล่าต่อในวันพรุ่งนี้ ขณะที่ทินกำลังก่อกองไฟ ก็พลันเหลือไปเห็นกระท่อมเล็กๆ กลางป่า เขาประหลาดใจนัก เพราะในพื้นที่นี้ไม่เคยมีใครบอกว่ามีคนอาศัยอยู่ แต่ด้วยความเหนื่อยล้า เขาจึงตัดสินใจเดินเข้าไปดู เพื่อจะได้อาศัยพักแรมสักคืน เมื่อเข้าไปใกล้ ก็พบหญิงชราผมขาวโพลนคนหนึ่งกำลังนั่งสานเสื่ออยู่หน้ากระท่อม เธอเงยหน้าขึ้นมองทินด้วยรอยยิ้มที่ดูใจดี พ่อหนุ่มหลงทางมาหรือ หญิงชราเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงแหบพร่า มานั่งพักเหนื่อยก่อนเถิด ทินดีใจนักที่เจอคน เขาเล่าเรื่องราวให้หญิงชราฟัง หญิงชราได้ยินก็พยักหน้าเข้าใจ และชวนให้เขากินข้าวต้มที่เธอกำลังต้มอยู่ ทินรู้สึกอบอุ่นอย่างประหลาดใจ เขานึกในใจว่า โชคดีเหลือเกินที่ได้มาเจอหญิงชราผู้ใจดีคนนี้ ขณะที่กินข้าวต้มอยู่นั้น ทินก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หญิงชราลุกขึ้นไปหยิบฟืนที่ใต้ถุนกระท่อม เขาจึงเหลือบไปเห็นเงาของเธอที่ทอดไปบนพื้นดิน เงาของเธอไม่ใช่เงาของคน แต่กลับเป็นเงาของสัตว์ร้ายที่มีเล็บแหลมคมยาว เขาใจหายว่าไปถึงตาตุ่ม แต่ก็พยายามควบคุมสีหน้าให้นิ่งเฉยที่สุด เมื่อหญิงชรากลับมา ทินก็แกล้งทำเป็นหาวอดวอด ยายจ๋า ข้าชักง่วงเสียแล้ว ขอนอนพักก่อนเถิด หญิงชราพยักหน้าให้ ตามสบายเถิดพ่อหนุ่ม ยายก็ว่าจะนอนเหมือนกัน แต่เมื่อทินแกล้งทำเป็นหลับตาลง เขาก็แอบมองหญิงชราตลอดเวลา เขาเห็นหญิงชราเดินไปหลังกระท่อม และหายเข้าไปในความมืด สักพักเขาก็ได้ยินเสียงคำรามอย่างดุร้าย ทินรีบลุกขึ้นคว้าปืนคู่ใจที่วางอยู่ข้างตัว ก่อนจะค่อยๆย่องตามไปดู ภาพที่เขาเห็นคือ หญิงชราคนนั้นกำลังยืนอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ที่ส่องลอดลงมา เธอค่อยๆยืดตัวขึ้น ร่างกายใหญ่โตขึ้นผิดปกติ ผมสีขาวโพลนค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเส้นขนหนาแน่น ผิวหนังเหี่ยวย่นกลายเป็นลายพาดสีดำสนิท ดวงตาที่เคยอ่อนโยนกลับกลายเป็นสีแดงก่ำ เสียงกระดูกลั่นดังกรอบแกรบ ทันใดนั้น หญิงชราก็กลายเป็นเสือสมิงขนาดใหญ่ที่น่าเกรงขาม เสือสมิงหันมามองทินด้วยสายตาดุร้าย มันคำรามกึกก้องจนพื้นดินสะเทือน ทินรู้ดีว่าไม่มีทางหนีพ้น จึงตัดสินใจสู้จนตัวตาย เขาเล็งปืนไปยังหัวของเสือสมิง และเหนี่ยวไก เสียงปืนดังกึกก้องไปทั่วป่า เสือสมิงล้มลงไปนอนแน่นิ่งบนพื้นดิน ทินยังคงยืนตัวสั่นด้วยความหวาดกลัว เขาเดินเข้าไปดูใกล้ๆ พบว่าร่างของเสือสมิง กลับกลายเป็นหญิงชราคนเดิมอีกครั้ง ร่างกายของเธอเต็มไปด้วยเลือดและรอยกระสุน ดวงตาที่เคยเป็นสีแดงก่ำ บัดนี้กลับมาเป็นสีขาวขุ่นที่จ้องมองทินด้วยความเสียใจและเจ็บปวด ทินทรุดตัวลงนั่งข้างๆ ร่างของหญิงชรา เขาไม่รู้จะทำอย่างไรดี เขารู้สึกผิดอย่างมหันต์ที่ต้องฆ่าเธอ แต่ในใจอีกส่วนหนึ่ง ก็รู้ดีว่าถ้าไม่ยิงเธอ เขาก็คงไม่มีชีวิตรอดกลับบ้าน ในเช้าวันรุ่งขึ้น ทินเดินออกจากป่าไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย ทั้งหวาดกลัว สับสน และเสียใจ เรื่องราวของหญิงชราในป่าใหญ่ ยังคงฝังใจเขาไม่เคยลืมเลือน และทำให้เขารู้ว่า ป่าใหญ่แห่งนี้ไม่ได้มีแต่สัตว์ร้ายที่น่ากลัว แต่ยังมีสิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าซ่อนอยู่ และมันก็คือ ความตายที่มาในคราบของความใจดีนั่นเอง